สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับผ่านมุมมองบูรณาการนะครับในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ วันนี้มีเรื่องเล่าแปลกประหลาดนะกันนะเป็นเหตุการณ์ประหลาดสองเรื่องนะในคราวเดียวกันคือมันเกิดขึ้นในเวลาเดียวกันนะครับมันเป็นเรื่องบังเอิญหรือเปล่านะวันนี้เล่าสู่กันฟังนะครับตั้งสติกันดีๆนะเพราะนานๆนะ ผมก็จะเจอเรื่องแปลกๆนะเรื่องประหลาดนะตามที่ผมเคยทำคลิปนะไปก่อนหน้านี้นะใครที่ไม่เคยรับชมนะย้อนดูคลิปเก่าๆผมเหตุการณ์ประหลาดนะในบ้านผมที่ต่างจังหวัดก็ดีนะเหตุการณ์ประหลาดนะในช่วงเวลาขับรถนะก็ดีอะไรประมาณนี้นะครับ คราวนี้ก็เกิดนะเหตุการณ์ประหลาดเหมือนกันนะย้อนกลับไปนะประมาณสัก ประมาณเกือบอาทิตย์หนึ่งละนะตอนนี้ผมอัดคลิปเนี่ยในห้องนี้แหละนะห้องที่ผมใช้ทำคลิปเนี่ยนะครับเห็นไหมครับห้องนี้ครับเป็นห้องพระนะ นะในห้องพระผมเนี่ยนะก็จะมีพระพุทธรูปแล้วก็นะมี สิ่งของที่เป็นนะเรียกว่า เครื่องรางนะของขลังนะ ของมงคลต่างๆเนี่ยนะบนโต๊ะหมู่บูชานะที่หิ้งพระนะครับ วันนั้นนี่นะครับผมก็ได้ทำคลิปอยู่คลิปหนึ่งนะลองย้อนกลับไปดูได้นะคลิปนั้นเนี่ยชื่อว่า สำคัญที่สุดนะครับก็ตอนมีชีวิตในภพมนุษย์นี่แหละ นะขณะที่ทำคลิปนั้นอยู่นะนะผมก็ได้พูดไปเรื่อยๆเรื่อยๆใช่ไหม อันนี้ก็พูดไปได้ถึงสักประมาณถ้าจำไม่ผิดนะครับมันเป็นช่วงปลายๆคลิปอะนะน่าจะเหลืออยู่ประมาณไม่เกินหนึ่งนาทีเนี่ยนะมันก็จะจบคลิปแล้วล่ะ นะครับขณะที่พูดไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะถึงคลิปนั้นนะครับพูดอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับชื่อว่าสำคัญที่สุดก็ตอนมีชีวิตในภพมนุษย์นี่แหละ นะขณะที่พูดไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคลิปนี้ใกล้จบเนี่ยอยู่ๆนะครับ นะ ลูกประคำเนี่ยนะที่อยู่บนโต๊ะหมู่บูชานะในห้องพระเนี่ยนะครับ นะอยู่ๆนะผมก็พูดพูดไปอยู่อย่างเงี้ยนะผมก็เห็นลูกประคำเนี่ยนะครับหลุดนะหล่นจากโต๊ะหมู่บูชานะลงมาอยู่ที่พื้นห้องนะครับนะผมคุยอยู่อย่างเงี้ยนะครับผมก็มองเห็นที่ปลายปลายหางตานะเห็นโอ้เอ๊ะทำไมนะถึงหล่นลงมาได้นะเอ๊ะมันเกิดจากอะไรหรือเปล่านะลมพัดอะไรหรือเปล่านะครับเอ๊ะหรือว่าเราวางไว้ตรงขอบนะโต๊ะหมู่บูชาวางไว้ไม่ดีนะจะเป็นไปได้ว่าเลื่อนไหลลงมาใช่ไหมฮะ ผมก็เอ๊ะแปลกประหลาดดีนะกำลังทำคลิปนี้อยู่ไม่เคยเจอ นะว่าเอ๊ะทำไมถึงเกิดแบบนี้ขึ้นแต่เป็นไปได้นะ ถ้ามองตามหลักฟิสิกส์ก็คือว่ามันเสียสมดุลอาจจะนะเราวางไว้ไม่ดีอ่ะนะมันจะเหลื่อมๆอยู่แล้วก็ได้นะพอดีเปิดแอร์ลมพัดเนี้ยนะก็สามารถที่จะเลื่อนไหลลงมาได้นะครับก็ตกลงมา แต่ที่แปลกประหลาดเนี่ยคือนะหลังจากที่ผมทำคลิปจบแล้วนะหมายถึงว่าอัดคลิปแบบนี้แหละจบแล้วนะครับผมก็นะไปที่โต๊ะหมู่บูชานะผมก็ไปเอารูปประคำขึ้นมานะจับ นะแล้วผมก็สวดมนต์นะ อีกครั้งหนึ่งนะตั้งนะโมตัสสะแล้วก็สวดมนต์นะครับนะเพราะว่าผมก็ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะนะเป็นเหตุบังเอิญหรือเปล่านะครับมันเป็นเรื่องบังเอิญไหม นะก็ไม่แน่ใจหรือว่านะมีสิ่งที่เรามองไม่เห็นเนี่ยเขาต้องการสื่อบอกอะไรกับเรานะ ผมก็ไม่ทราบนะตอนนั้นผมก็เลยเอา รูปประคำนะที่ผมสวดมนต์เสร็จแล้วนะผมก็ไปตั้งนะที่เดิมนะครับแล้วผมก็ย้อนกลับมานั่งนะที่ตรงตำแหน่งนี้แหละแล้วผมก็ดู นะครับในคลิปผมที่อัดไปแล้วก็เปิดฟังดูที่แปลกประหลาดคือไปดูท้ายๆคลิปนะครับนะในชื่อเนี้ยนะคลิปที่ผมเล่าให้ฟังนะว่าสำคัญที่สุดก็ตอนมีชีวิตในภพมนุษย์นี่แหละ ในช่วงท้ายๆเนี่ยนะครับของคลิปนะลองย้อนดูในคลิปนี้นะครับ มันจะมีบางช่วงที่เสียงขาดขาดหายหาย ซึ่งผมก็ไม่รู้สาเหตุนะครับเอ๊ะทำไมสัญญาณ มันไม่ดีหรืออย่างไรนะมันมา มาจวบเหมาะกันนะพูดง่ายๆคือการถ่ายทำคลิปนี้นะซึ่งเสียงมันขาดขาดหายหายแต่ผมมารู้ในตอนหลัง นะแต่ว่านะลูกประคำที่อยู่บนโต๊ะหมู่บูชาเนี่ยนะเลื่อนหล่นลงมา ผมจึงไม่ทราบนะครับว่าเหตุการณ์ประหลาดสองเรื่องในเวลาเดียวกันในคราวเดียวกันเนี่ย มันเป็นเรื่องบังเอิญหรือเปล่า แต่อย่างที่บอกนะครับเรื่องบังเอิญไม่มีในโลกใช่ไหม ทำไมมันบังเอิญจังหรือว่าจริงๆแล้วนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะหรือสิ่งอะไรเนี่ยต้องการจะสื่อบอกอะไรเราหรือเปล่านะจึงเล่าสู่กันฟังในคลิปนี้นะครับก็ขอให้ฟังพิจารณาก่อนแล้วค่อยเชื่อแต่ผมไม่สรุปนะว่าเกิดจากอะไร แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ